ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็มีข้อเสนอนะครับมาจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับก็เป็นอดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยนะครับที่เสนอว่าจะไปร่วมนะครับนำบรรดานักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ยมาร่วมพูดคุยกันนะครับเพื่อหารือเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศไทยนะครับไปพูดไว้ในเวทีเสวนาเวทีหนึ่งผู้สื่อข่าวก็นำเรื่องนี้ไปสอบถามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะครับปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีการสอบถามถึงข้อเสนอของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์อดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยที่เตรียมจะนัดหารือนะครับกับนักการเมืองรุ่นเก่าเพื่อเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศไทยนายกบอกแบบนี้นะครับว่าขอให้ไปเริ่มจากการยอมรับกระบวนการยุติธรรมก่อนได้หรือไม่เพราะว่าเมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้วค่อยมาคุยกันเพราะตนเองก็คงจะไม่อยากคุยกับคนที่ทำผิดกฎหมาย
ค่ะ
ส่วนข้อเสนอนะครับให้มีการจดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่หลังร่างรัฐธรรมนูญนั้นผ่านประชามติจนมีการมองกันว่านะครับตรงนี้อาจจะเป็นการสลายขั้วการเมืองเรื่องนี้เองพลเอกประยุทธ์บอกนะครับว่าเรื่องนี้คงต้องไปถามคนที่เสนอมาเพราะระบุด้วยนะครับว่าการสลายพรรคการเมืองเก่านั้นเป็นเรื่องของตัวท่านครับ
ครูไปถามคนพูดสิผมไม่ได้เป็นคนพูดนี่นะ
แสดงว่าจะไม่มีใน
ไม่มีแสดงอะไรทั้งนั้น
คือไม่มีใช่ไหมคะ เรื่องของการที่จะสลายพรรคการเมืองพรรค
เรื่องของผม ไม่ได้บอกว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ยืนยันอย่ามาเขียนว่าผมเป็นไปได้หรือเป็นแสดงว่าคุณจะมาแสดงอะไรกับผมมาถามอะไรล่ะถ้าจะตอบคำถามนี้ถ้ามายืนตรงผมแล้วผมไม่ยืนถามท่านตรงโน้น ผมยืนตรงนี้ผมตอบของผม แต่ยืนยันว่าผมใช้อำนาจผมในทางสุจริต ที่ผมทำได้ให้ประเทศชาติปลอดภัย ประชาชนมีความสุข ใครไม่มีความสุขก็ไปหาดูที่ว่าไม่มีความสุขเพราะอะไร ก็ต้องแก้ให้เขา เว้นแต่ผู้ที่ทำผิดกฎหมายไม่ยอมรับ ผมก็ช่วยไม่ได้
ค่ะ
ครับก็ถือว่ายังไม่ฟันธงนะครับนายกบอกนะครับเรื่องการจดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่พูดแบบนี้เลยว่าเป็นเรื่องของผมนะครับจะจดไม่จดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนายกบอกด้วยนะครับว่าหากร่างรัฐธรรมนูญนั้นไม่ผ่านประชามติก็จะไปรวบรวมนะครับรัฐธรรมนูญฉบับเก่าๆที่มีอยู่ก็จะนำมาพิจารณาเพราะว่าแต่ละฉบับเองก็มีความแตกต่างกันไม่เยอะนะครับตอนนี้มีคณะทำงานอยู่แล้วแต่ก็ยังคงย้ำนะครับว่าหากจะมีการเลือกตั้งในปีหน้าต้องมีรัฐธรรมนูญก่อนครับ
ค่ะและในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนัดอ่านคำวินิจฉัยในคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะเสนอให้ตีความมาตรา 61 วรรค 2 ของกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติว่าตกลงแล้วไปขัดหรือว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือไม่อย่างไรเพราะว่ามีข้อความลักษณะที่เป็นการปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น นายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะบอกว่าจะไม่มีการออกกฎหมายพิเศษเข้ามาแก้ปัญหาถ้าเกิดกฎหมายประชามติมาตรา 61 วรรค 2 ต้องตกไปก็เดี๋ยวรอดูการอ่านคำวินิจฉัยนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
ครับถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าหากบอกว่ามีการขัดแย้งกับตัวรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี
ค่ะ
57 จริงนะครับตรงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการลงประชามตินะครับ 7 สิงหาคมนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าผลการวินิจฉัยนั้นจะออกมาอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ